จากที่ท่านตุ๋ย ได้เล่ามานั้น ระทมใจยิ่งนัก พวกโจรมันฮึกเหิมจริงๆนอกจากจะไม่มีศีลมีธรรม ยังเบียดเบียน ผู้คน เบียดเบียนทรัพยากรของเรา สิ่งที่เราจะทำได้ตอนนี้ ท่านทั้งหลาย มีสติก่อน ข้าเชื่อว่าศีลธรรมจะนำให้พวกเราอยู่เย็นเป็นสุขได้อีกครั้งหนึ่ง การมีศีลมีธรรมนั้น จะทำให้เรามีสติมีปัญญา ให้พิจารณา เพราะเราเข้าใจถึงเหตุแห่งความทุกข์มันเกิดขึ้น ถึงโจรมันจะฮึกเหิม ความจันไรของพวกมันนั้น ได้ส่งความหยาบกร้าน เข้ามาถึงจิตวิญญาณ ให้พวกเราได้ชอกช้ำน้ำใจ แต่เราจะไม่เปื้อเปื้อน กับพวกจันไรเหล่านั้น พวกมันไม่มีศีลธรรม อัปรี ที่สำคัญ สิ่งเหล่านั้น จะส่งผลให้พวกมันได้รับผลในไม่ช้า ข้าจะวิงวอน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สำคัญ กฎแห่งกรรมมีจริง ถ้าพวกมัน เหิมเกริมเช่นนี้ ข้าเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงกฎแห่งกรรมย่อมทำงานกับพวกมัน เมื่อพวกมันกระทำกรรมอันนี้กับพวกเรา พวกมันย่อมได้รับผลของกรรมอย่างแน่นอน เพราะกรรมคือการกระทำ